Have I told you lately that I love you?
วันมหัศจรรย์
ครับวันนั้น ครับ
Have I
128,000 บาทถ้าผม
ใช่ครับ
told that
จำไม่ผิด
ใช่ครับอายุประมาณ40ครับจำได้เลยใส่แว่นด้วยเดินเข้ามาแล้วก็
no one
วางปุ๊บแล้วไปเลยไม่พูดเลย
Fill my
ครับ
ตอนนั้น
heart with gladness,
เครียดแค่ไหน
take away all my sadness. This my trouble that what you do.
อีกหนึ่งสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดก็คือคุณไปเล่นดนตรีให้แม่
ครับ
คือช่วงคือเวลาคนป่วยเนี่ยเป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุด
ครับ
แต่ดนตรีรักษามะเร็งได้อธิบายซีนนั้นให้ผมฟังหน่อยก่อนที่คุณจะบอกผมว่าเพลงล่าสุดที่คุณเล่นให้แม่คุณฟังที่โรงพยาบาลเป็นเพลงอะไร
ตอนนั้นครับก่อน แม่เข้าห้องผ่าตัดครับผมจำได้เลยนั่งรถเข็นมาแล้วผมก็คือไม่ได้เชิงเล่นขนาดนั้นครับเพราะตอนนั้นไปก็ไม่มีกีตาร์ผมก็เลยร้องให้เขาฟัง คือมันเป็นเพลงที่เหมือนสื่อความหมายให้เขาว่าเรารักเขามากนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่นั่งอยู่บน
อยู่บนรถเข็นครับไม่ได้นอนครับนั่งกำลังจะเข้าห้องผ่าตัด แต่พันหัวไว้
แทนที่คุณจะให้กำลังใจ โดยคำพูดคุณส่งผ่านบทเพลง
ครับ ใช่ครับ
นั่นคือเพลง
แล้วคุณเข้าอีกแล้วครับ
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นก็ต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและ จะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมด ไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน
คุณแม่ฟังแล้วเป็นยังไง
ก็ซาบซึ้งครับน้ำตาไหลก่อนเข้าห้องผ่าตัดครับ
ผมรู้ว่าแล้วมา คือแม่คุณเนี่ย ป่วยเป็นมะเร็งขั้นที่
3ครับ
3
ครับ
แต่ตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ ค่อนข้างจะหายแล้วครับคือตรวจมาล่าสุดไม่เจออะไรแล้วครับ
ครับ
คือสุขภาพแข็งแรงดีครับ
พอคุณแม่หายเสร็จปุ๊บเขาก็ได้ถึงเวลาล่าฝันต่อ
ครับ
นักล่าฝัน
ไปประกวด AF มาครับซีซั่น 11ครับผม
ไปประกวด AF ซีซั่น 11 แล้วก็สามารถอยู่ได้ถึงรอบ
ครับ วีคที่6ครับเพิ่งออกมาครับผม
อยู่ได้ถึงวีคที่6นะฮะปรบมือให้
ครับ
กับคุณแม่แล้วก็การเดินทางการผจญภัยครั้งใหม่
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงกับดนตรีที่มันสามารถช่วยคุณแม่ สร้างโอกาส
วันนั้นเป็นวันที่ เพื่อนผมคนหนึ่งส่งลิงก์ในเว็บไซต์มาแล้วบอกว่าเมย์ครั้งสุดท้ายแล้วนะ <laughs> ผมก็เลยโอเคได้วันนั้นวันสุดท้ายพอดีครับผมก็เลย ถือกีตาร์ตัวนี้วันนั้นผมจะไปเปิดหมวกจำได้เลยเป็นวันอาทิตย์แล้วผมก็เลยแวะมาตรงตึกตรงนั้นนะครับมันอยู่ใกล้ๆกันผมก็เลยไปแล้วก็เสร็จขึ้นไปเขาก็เหมือนกับว่า
ครับ
ผมนึกอะไรไม่ออกเลยครับคือแบบว่าไม่รู้จะเอาเพลงอะไรไปร้องอะไรอย่างเงี้ย
คุณร้องมา7 เดือน7 วันคุณคิดไม่ออกได้ยังไง
มันเป็นความรู้สึกแบบ
มันคนละ feel อย่างเงี้ย
มันคนละ feel เลยครับพอขึ้นไปเจอห้องออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจอคนแบบยืนเต็มอย่างเงี้ยแต่ผมก็ลองดูสักครั้งหนึ่งติดก็ได้ไม่ติดก็ไม่เป็นไรอะไรครับ
คุณร้องเพลงอะไรวันแรกอะ
อยู่ต่อเลยได้ไหมอะไรพวกนี้ครับเต็มไปหมดเลยครับ10 กว่าเพลง สองรอบครับ
พูดเรื่องกีฬาสักนิดหนึ่งแล้วกัน
กีฬาครับก็
ผมได้ข่าวว่านักกีฬาที่คุณชอบมากที่สุด
ครับ
เอ็มเหมือนกันนี่เอ็มคนนั้นเขาซูเปอร์แมนคนนั้นเขาแมน
ครับ ครับ
นั่นคือ
พี่บุญศักดิ์พลสนะครับ
ทำไมชอบ
ผมดูเขาสมัยตอนผมอยู่มัธยมจำเลยที่บ้านผมเปิดดูแล้วแบบเชียร์คนเนี้ยแบบตอนแรกเขาเชียร์ทุกคนก็เชียร์เพราะว่าหล่อครับแบบเอ้ยคนนี้เป็นนักแบดที่หล่อ
พี่แมน อ่า อ่า
หลังๆเขาเก่งเก่งแล้วแบบเหมือนว่าเขามีสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนคนอื่น
อ่า ครับ
ครับใช่ผมก็เลยชอบ
ไหนๆมาแล้วคุณเป็นนักดนตรีผมเข้าใจว่าคุณเขียนเพลงเองด้วย
ครับ
ผมให้คุณคิดสดเลยให้เวลา5 วิ
5 วินาที
5 วิ เนี่ยพูดเสร็จก็หมดแล้วแต่งเพลงอะไรแต่งเพลงอะไรให้วงการกีฬาหรือพี่แมนหรืออะไรหน่อย
ผมกำลังนึกดูครับผม ครับ ครับ
สนุกแล้วฮะเราโยนโจทย์ไปแล้ว
ซ้าย
<laughs>
เนี่ยแหละผมนึกอยู่ครับ
อ่า
มีชายคนหนึ่ง หน้าตาดีชอบตีแบด
<laughs>
จิตใจแกร่งความอดทนเหนือภูผา เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆคน ได้ทำตามความฝันให้สำเร็จ
อ่าโอเค
<laughs> และชายผู้นั้นมีรอยยิ้มที่งดงาม โอ้โอ้โอ้ บุญศักดิ์พลสนะ <laughs> ครับผม
โอ้
เนี่ยแหละครับสดของจริงครับผม ขอบคุณครับ
นำมาสู่คำถามต่อไป
ครับ
คุณแต่งเพลงเนี่ยให้ผู้ชายเนี่ย <laughs> และหน้าคุณดูฟินมาก
<laughs> เดี๋ยวก่อน
คุณเมย์
ผมตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นครับมีความสุขครับ
โอ้โห หน้าตอนที่คุณพูดถึงบุญศักดิ์เนี่ย ฉะนั้นชีวิตคุณมีแฟนแล้วนะฮะเป็นผู้หญิงนะฮะ
มีแล้วครับ ผู้หญิงครับผม
โอเคเพราะว่าเมื่อกี้คนแหมคนของข้าโอ้โหเมย์แต่งแหมบุญศักดิ์พลสนะ
ครับ
แฟนเราเป็นใครตอนนี้
ครับเรียนอยู่เป็นรุ่นน้องในคณะครับที่ธรรมศาสตร์ครับ
ก็ประทับใจเพราะว่าช่วยเหลือกันมาตั้งแต่
ใช่ครับเขามาช่วยตั้งแต่ วันที่ผมจำได้เลยผมแบบไม่เหลือไม่แทบไม่เหลือใครแล้วครับคือเหลือแต่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆที่แบบช่วยอยู่เขาก็แบบอยู่ข้าง
วันนั้นจำได้ไหมบางครั้งมีสิ่งที่เขาพูดแล้วประทับใจว่าเขาจะยืนอยู่เคียงข้างเราเขาพูดอะไรไหมหรือเขาใช้การกระทำ
ๆอ๋อผมไปตลาดนัดที่ธรรมศาสตร์ครับแล้วแฟนก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยงลูกชิ้นแค่นั้นเองครับ คือแบบ ผมโอเคแล้วแต่เขาไม่ได้เลี้ยงผมนะครับคือบอกเขาแค่พูดมาว่าเดี๋ยวเลี้ยงลูกชิ้น แค่นั้นเองแล้วผมตอนนั้นแบบจิตใจ ต่ำต่ำมากครับดาวมากอะไรเงี้ยเขาช่วยผม ผมก็เลยรู้ว่าเขา
ลูกชิ้นหนึ่งไม้
แค่หนึ่งไม้ครับจริง
มันจริงๆมันมากกว่าแค่เงินหรือว่าลูกชิ้นมันคือเขาเรียกว่า
ๆ
ใจอะ
น้ำใจครับใช่
ใจที่เขามีให้กับเราคนที่ดูรายการของเราอยู่ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่มีอุปสรรคและอาจจะยอมแพ้มองย้อนกลับไปคุณได้เรียนรู้อะไรกับช่วงที่คิดว่า ลำบากที่สุดแต่ก็นำมาสู่ชีวิตใหม่
ครับ
ที่ดี
ครับ
มากๆด้วย
ครับ ก็คนเราต้องมีปัญหาเข้ามาในชีวิตอยู่แล้วครับผมเป็นคนหนึ่งที่แบบตอนนั้นก็แบบคิดสั้นเหมือนกันครับแบบว่าโอ๊ยจะทำไงทีมัน
คิดสั้นแค่ไหนตอนนั้นทำไม
เหมือนกับว่าเรา
อยากตายอย่างนี้เลย
จิตมันไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่จิตใจเราดาวจนแบบไม่อยาก drop เรียนอยากออกไปเล่น
ไม่ คือชีวิตไม่อยากทำอะไรเลย
ใช่ครับใช่แล้วมันมีจุดหนึ่งที่แบบเหมือนกับว่ามีคนให้กำลังใจเราค่อนข้างเยอะครับเขาก็เลยแบบว่าทำให้เราลุกขึ้นมาใหม่นั่นก็คือครอบครัวเพื่อนแฟนอะไรเงี้ยครับช่วยเราเสมอเลย ครับนั่นแหละครับก็อยากให้ทุกคนสู้กับชีวิตทุกอย่างครับใครที่มีปัญหานะครับสู้ตายนะครับอย่าถอยครับผม ต้องมีฟ้าหลังฝนครับ
ใจของ
นี่
ที่ดี
ฉันที่รักเธอนั้นก็ต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสู่สวรรค์ฉัน
เยี่ยม 7 เดือนเต็มกับการร้องเพลงข้างถนน
ก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร
เรื่องดีๆของเมศิลา ที่ไทยประกันชีวิตนำมาเล่าสร้างแรงบันดาลใจให้พี่น้องชาวไทยหลายล้านคนนั้น
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว และจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและ
สรุปได้ว่า ทะเล สวยงามเพราะมีคลื่น
เป็นเพียงคนเดียวเสมอไป
ชีวิตคน ก็เหมือนกัน มันงดงามเมื่อเราทุ่มหัวใจ
ที่ฉันฝากชี
ต่อสู้
วิต
อุปสรรค และไม่ว่าโลกของคุณจะดูมืดแค่ไหนแต่เรื่องดีๆ
โดยไม่มีวันทวงกลับคืน
ก็เกิดขึ้นได้ ทุกวัน
นี่แหละคือรางวัลของผู้ไม่ยอมแพ้โอ้โห
นั่นแหละครับสุดยอดจริงๆนะครับดนตรีรักษามะเร็งแล้วก็โอ้โหช่วยเหลือคุณแม่ได้เป็นเรื่องราวดีๆ
ค่ะ อืม ฟังแล้วภูมิใจ
เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนั่นคือรางวัลของคนที่ไม่ยอมแพ้ส่วนรางวัลสำหรับคนที่ดูแชมป์จัดไปแน่นอนยิ่งใหญ่อลังการเป็นจักรยานยนต์ที่
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
most wanted มีคนอยากได้มากที่สุดเพราะมัน3ล้อ2ล้อหน้า
อืม
Yamaha 3 City
ซิตี้
กติกาชิงรางวัลใหญ่ Yamaha 3 City จากรายการแชมป์จัดไป เพียงแค่คุณผู้ชมถ่ายรูปเซลฟี่ในขณะที่กำลังชมรายการแชมป์จัดไป ทางช่อง 3 Family 13 หรือ 23 หรือถ่ายรูปตัวเองขณะดูรายการย้อนหลังทาง www.youtube.com/ChampJudPai ก็ได้ พร้อมบรรยายว่าชอบและประทับใจอะไรในรายการ โดยต้องติด #แชมป์จัดไป Yamaha 3 City แล้วนำมาโพสต์ลงใน Facebook Fanpage ของรายการแชมป์จัดไป รูปไหนกระแทกใจทีมงานมากที่สุด รับไปเลย Yamaha 3 City เดือนละ 1 คัน
ก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีคุณวิวฮะ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนครับรายการของเรานะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่าย2โมงทางช่อง
ค่ะ
3 Family ไม่ 13 ก็ 23 นะครับใครพลาดไปไม่เป็นไรสามารถชมย้อนหลังได้นะครับที่ youtube.com/champ จัดไปใครมีเรื่องดีๆโดนๆที่อยากให้เราจัดไปก็จัดมาฮะที่อยู่ข้างล่างนี้ ChampJudPai@gmail.com คุณวิวครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่าพี่แชมป์เรื่องนี้ขาดไม่ได้เลยผู้สนับสนุนของรายการของเราตอนนี้ก็มีเยอะอยู่แล้วนี่เลยตามด้านล่างเลยนะคะแต่ว่าเราก็อยากได้เพิ่มอีกนิดนึง
นี่ มีเยอะแล้วแต่ยังมีที่ว่างอยู่
<laughs> ใช่แล้วค่ะก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ
นั่นแหละครับก็เบอร์สวยซะด้วยนะฮะ 0806161616 นี
ค่ะ อืม นี่ เล่ขสวย
ถูกต้องครับแล้ววันอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันนะครับกับรายการแชมป์
จัดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
4 3
ก็ไหนบอกเขาพี่ไง ไหนพี่บอกว่าสำหรับเด็กไทยไงเขาตรงพี่ไง
อ้าว อ้าว
เอาใหม่เหรอ
And in the end of the day, we should give thanks and pray to the one. แชมป์จัดไป